มาแล้วครัวมินิมอลเวอร์ชั่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ครัวมินิมอลแคมปิ้งไม่อยากค่ายนะคะเพราะใหญ่สัก renovate ให้ใหม่ วันนี้ทำอะไรจ๊ะ
แกงเห็ดฟาง
เห็ดฟางอุ้ยของโปรดเลยชอบมาก
เออเอาเอาครั้งแรกเอาเห็ดลง
ไม่ต้มพริกก่อนเหรอ
ก็นี่พริกอ่ะ
อ๋อคือต้มก่อน
บ่เอาใส่ตามหลัง
ปกติเขาต้มพริกก่อนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเห็ดจังซี่แหละต่อไปปลาร้า
ปลาร้านี่ใส่เยอะไหม โอ้โหสามปลาสามไปเลยเป็นไงครัวใหม่ดีไหม
อ้าวอืม ดี
ดีไหมใช้ใช้งานง่ายไหม
ง่ายเก็บของได้ดีน้ำ
สุดยอดไม่ได้เก็บไปเลยเก็บไว้ที่นี่อย่างเดียว
เออเอาผ้าคลุมไว้เลย
ครัวไฮโซเราไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้
เออ
อยู่ที่นี่มันสบายดีอากาศปลอดโปร่งต่อไปเป็นการปรุงอาหารนี่เอารสดีใส่มันแข็ง
โอ้ยควันบอกแล้วว่าทำเตาแบบนี้มันขวัญ
อ้าวอ้าว
ควันเข้าหน้าเข้าหมูเข้าหมาเข้าหมาไปหมดเลยเนี่ยรสดีไม่พอผงชูอีก ใส่หลายแสบหลายเพราะกะล่ำดอกที่นี่
มันเข้มมันเข้ม
ที่นี่
มันเข้มมันเข้ม
ใส่อย่างเดียว
เอามานี่ใส่ผักชะอม
ต้มผัดแกงทอดใช้อยู่ตะหลิวเดียว
เออใส่ผักหวาน
เออ
เอออันนี้ใส่ผักอีตู
อุ้ยหอมมากเลยยาย
เออรอให้มันเดือดก่อนนะคะอุ้ยคือจอยแท้กินแน่เข่าน่ะมันที่เป็นโรคกระเพาะลำไส้ตีบ
นี่กลับมาล้างท้องถือลมแล้วนี่ต่อกันทอกันแล้วห้าสิบแล้ว
เออ บังคับเจ้าของกินเอาตัว
กินบ่ได้เนาะมิดตุบขายดีขึ้นอย่างนี้ง่วงหลาย
เบิดเราได้ละ
ซีมที่นี่ซีม
สอนมุนีสอนสมัยโบราณกัน
ซีมนะคะซีม อืมเด็ดยังให้เด็ดเด็ด
ถ้ามีไข่มดแดงใส่นี่ยัง
สุดยอดเลย
ยอด
ใครอยากให้ทำคลิปอะไรพิมพ์เลยนะคะแต่ว่าคลิปต่อไปนะคะเตรียมตัวเลยน้ำพริกขี้กาไม่ค่ายตัวนี้บอกเลยว่าใครได้กินติดใจกลับมาทุกรอบนี่เพื่อนมารอกินแล้วโตบ้านเพื่อนรอดูเลย